Call out อย่างเมื่อกี้คุณโบเองก็มี
อืม
Twitter ที่สามารถจะ call out ได้ แล้วตอนนี้คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็น ผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายเนี่ยโดนบีบบังคับก็ตาม หรือว่าออกมาพูดเองโดยบริษัทบริสุทธิ์ใจก็ตามเนี่ย มันมีเยอะแยะไปหมดเลยที่เกิดขึ้น ตรงนี้คิดเห็นกับปรากฏการณ์นี้ยังไงฮะ ออกมา call out กันเนี่ยครับ
แรกสุดอะโบคิดว่าวันนี้คำนิยามของคำว่า call out แต่ละคนอะตรงกันหรือเปล่าก่อน
อืม
เพราะว่าบางทีโบเห็นแบบโอเคมีคนออกมาด่า ก็เรียกสิ่งนี้ว่า
เออ
call out แล้ว
ฮะ
หรือจริงๆ call out แปลว่าอะไร call out แปลว่าอ่าการเรียกร้อง
อืม
ให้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 เกิดสิ่งที่ ดีงามถูกต้องชอบธรรมหรือเปล่า
ครับ
วันนี้คำว่า call out เนี่ยยัง ยังไม่ตรงกันเลย ที่เรียกร้องให้คนมา call out เนี่ยเรียกร้องให้เขาออกมาส่งเสียงที่เป็นประโยชน์
อืม
หรือเรียกร้องแค่เขาออกมาด่า ก็โอเค tick the box แล้วว่าโอเคดาราคนนี้ด่าแล้ว สมมุติคำหยาบหนึ่งคำถือว่าจบ
อ่า
call out เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่โบคิดว่าที่สุดแล้วการการจะออกมาเรียกร้องเรื่องอะไรเป็นสิทธิส่วนบุคคล และเราเคารพทุกเสียง
ครับ
เนอะไม่ว่าเสียงนั้นจะเป็นเสียงด่า จะเป็นเสียงอ่าเรียกร้องอย่างเป็นรูปธรรมจะเป็นเสียงที่
อืม
เรียกร้องอะไรก็ตาม มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะส่งเสียง แล้วทุกคนก็จะรับผลของการส่งเสียงของตัวเอง
ครับ
ผลในแง่ว่า feedback สังคมเห็นด้วยไหม
อืม
ไม่เห็นด้วยยังไง ก็ เป็น โมคิดว่าเราอาจจะใช้คำว่า call out กันพร่ำเพรื่อกันไป แต่โดยโดยโดยหลักการโมคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะส่งเสียง คนที่คนที่ออกมาส่งเสียงวิจารณ์รัฐบาลก็เป็นสิทธิ์
อืม ครับ
ในระบอบประชาธิปไตย คนที่ออกมาส่งเสียงวิจารณ์การชุมนุมก็เป็นสิทธิ์เช่นกัน
อืม
วิจารณ์ฝ่ายค้านวิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์สื่อ
ครับ
โมคิดว่านี่ควรเป็นสิ่งปกติของสังคมประชาธิปไตย
ฮะ
แต่เราไม่ค่อยเห็นด้วยที่ใครจะไปกดดันให้ใครพูดอะไร
อืม
เพราะเมื่อคุณบอกว่าการพูดเป็นสิทธิ์เนี่ย จริงๆแล้วการพูดมันคือการแสดงออก
ครับ
การส่งเสียง การพูดหรือการเงียบก็เป็นการแสดงออกทั้งสิ้น
อืมเพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่แค่มีแค่ว่าเลือกว่าอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่เลือกจะไม่พูดก็ถือว่าเป็น
แล้วเวลาที่บางคนอืม
call out อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ทุกอย่างมันมีรายละเอียดหมดเนอะ
อืม
เวลาที่คนเขาเลือกที่จะไม่พูดเนี่ยนะคะ
ครับ
เขามีเหตุผลได้ร้อยแปดพันเก้าเลยนะ อย่างโบเนี่ยเป็นคนที่พูดตลอดเวลา มีความเห็น
<laughs> ครับ ครับ
มีความเห็นกับทุกเรื่อง แต่เลือกพูดบางเรื่อง
อืม
แต่เราเข้าใจว่าคนที่เลือกที่จะไม่พูดอะไรเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
เขาก็มีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าเลย ข้อหนึ่ง เขาอาจจะไม่พูดเพราะว่าเขายังไม่เห็นด้วย
อืม
ข้อสอง เขาอาจจะไม่พูดเพราะว่าเออจริงๆเขามีความคิดในแนวทางนี้แหละแต่ถ้าเขาพูดเวลานี้มันเท่ากับเขาไป
ครับ
endorse คนบางกลุ่ม
อืม
และมันอาจจะมีบางอย่างในคนบางกลุ่มนั้นที่เขาไม่เห็นด้วย เขาเลือกที่จะไม่พูดเพราะเขาไม่อยากที่จะรู้สึกว่าฉันสนับสนุนคุณน่ะ
อืม
เพราะมีบางอย่างที่คุณทำแล้วเขาไม่เห็นด้วย อาจจะมีสิบอย่างที่คุณทำเขาอาจจะไม่เห็นด้วยห้าอย่างเขาอาจจะเห็นด้วยห้าอย่าง
ครับ
แต่การที่เขาพูดณเวลานี้เวลาที่คุณมาเรียกร้องกดดันให้เขาพูดเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าเขาสนับสนุนทุกอย่างที่คุณทำ
อืม
บางคนก็คิดแบบนี้
ครับ
อ่า บางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากถูกแพ็ครวมกับคุณน่ะ เพราะฉะนั้นฉันไม่พูดตอนนี้ เพราะฉันไม่อยากถูกแพ็ครวมกับคุณ ไม่ใช่เพราะฉันไม่เห็น ฉันเห็นด้วยกับรัฐบาล
ครับ
แบบนี้ก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ สิ่งที่ประเด็นที่โบพยายามจะพูดก็คือว่ามองคนให้มีมิติอะค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าพอเขาไม่พูดตอนนี้ก็ไปแปะฉลากให้เขาเป็นแบบหนึ่ง
<laughs> ฮะ
เออ เพราะเขาอาจจะมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าคนมันมีมิติอะ
อืม
เออ แต่การที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้เขาเรียกว่าใช้กฎหมู่
ครับ
ไปรุมไปอะไรก็ตามเนี่ย มันจะทำให้สังคมเนี่ยขาดโอกาสที่จะได้ยินเสียงและความรู้สึกจริงๆของคนอีกจำนวนมาก
อืม
เพราะคนจำนวนมากอาจจะกลัว การ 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 การรวมกลุ่มไปกดดันหรือ cancel culture ลักษณะไปรุมเนี่ยนะ การไปรุมเนี่ยมันไม่ต่างกับการแบบไปรุมตบคนหลังโรงเรียนน่ะ นึกออกไหม
อืม
คนที่เขาไม่อยากจะยุ่งเขาก็เลี่ยงไปเดินทางอื่นนะคะ
ครับ เพียงแต่มันไม่ไม่ได้เป็นการอ่ามี action ในการไปตบจริงแต่ว่ามันมันก็คือเหมือนบูลลี่เหมือนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ ใช่
อืม
ถามว่าความผลกระทบต่อบุคคลคนนั้นเนี่ย
อืม
มันน้อยกว่าถูกตบไหม บางทีมันเยอะกว่าด้วยซ้ำ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นออนไลน์คนไม่เคยเจอไม่รู้
ครับ
ค่ะ ว่า ว่า ว่าผลต่อสุขภาพจิตของ ของแต่ละคนเนี่ย
อืม
มันมากมายได้ขนาด มัน มันมีคนฆ่าตัวตายด้วยการถูกไซเบอร์บูลลี่เยอะนะคะ
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นไอ้ ไอ้ ไอ้การสร้างวัฒนธรรมแบบเนี้ย มันอันตราย
ครับ
อืม แล้วก็ แล้วก็จะเป็นผลเสียกับสังคมในแง่ของการได้ยินเสียงที่แตกต่างหลากหลาย
อืม
วันนี้คุณสังเกตเถอะ คนที่ไม่เห็นด้วยมีเสียงโผล่มาไหม
อืมเออ
เรา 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 เราไม่ค่อยอยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
ฮะ
และไม่ได้แปลว่าการพูดแบบนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเราสนับสนุนรัฐบาล
ครับครับ
หรือว่าอะไรเลย แต่กลายเป็นว่าพอพูดแบบนี้ก็จะมีคนบอกว่าถูกซื้อตัวไปแล้ว
ฮะ ใช่
โน่นนี่นั่น
คุณคุณโบเอ่อโดนโดนเยอะเหมือนกันเพราะที่ผมไปอ่านดู
เพราะ อืม
<laughs> เทใจให้สลิมหิวแสงอะไรเงี้ยอ่าครับ
โบคิดว่าถ้าหาคนโบคิดว่า โบคิดว่าถ้าหาคนที่โดนเยอะกว่าโบน่าจะหายากนะ
ฮะ ครับ <laughs> ฮะ
ถ้า ถ้า ถ้าคิดถึง
ครับ
ทบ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 กันตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม
จนกระทั่งชั่วโมงบินของเรามันทำให้ มันทำให้สิ่งเหล่านี้มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
เอ่อ เพราะฉะนั้นอันสิ่งที่โบอยากชี้ให้เห็นคือมันขาดโอกาสที่คุณจะได้ยินเสียงจริงๆในสังคม
ครับ
และกลายเป็นว่าพออยู่กันใน Echo Chamber เนี่ย ก็ ก็เข้าใจว่าเออสังคมมันเป็นแบบนี้แหละ
อืม
แต่ถึงวันหนึ่งระวังว่าจะเซอร์ไพรส์เมื่อมันมีกลไกที่นับเสียงคนได้จริงๆ
ครับ
แล้วมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เพราะว่าคุณเดินผิดทางมาตลอด นี่คือความเสียหายที่ ที่จะใหญ่มาก
อืมนี่
สำหรับการพัฒนา การประชาธิปไตยในเมืองไทย เมื่อคุณปิดปากคนจำนวนหนึ่งได้แล้วเนี่ย
ครับ
ภาพที่คุณได้เสียงที่คุณได้ยิน มันจะเป็นภาพที่ถูกบิดไปหมดเลย
อืม โอ้อันนี้คิดได้ลึกซึ้งมาก <laughs> ในในมุมเมื่อกี้คือการคุกคามจากจาก ประชาชนคนที่ติดตาม follower อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่อีกอีกสองกลไกที่เราเคยได้ยินมาเยอะแยะไปหมดก็คือเรื่องการบีบจากอำนาจทุนเรื่องธุรกิจที่ที่จ้างดาราจ้างผู้มีชื่อเสียงก็ตามถ้าถ้าไปทำก็อาจจะตกงานหรือถูกถอนสปอนเซอร์อะไรว่าไปอันนี้อันนี้ตัวที่หนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เห็นภาพชัดในช่วง หลายอาอาจจะช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการใช้อำนาจรัฐคุกคามการฟ้องร้องการอะไรต่างๆเนี่ยครับคุณโบมองยังไงอีกสองกลไกในอดีตก็ตามที่เขาใช้กันมาถึงแม้ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ครับผม
ก็เนี่ยคือความไม่ฉลาดของของรัฐ แล้วก็คือความไม่สุจริตของรัฐ
อืม
นะคะ เราถึงได้ โอเค มันถึงได้เกิดเกิดกระแสความโกรธแค้นเกลียดชังเนี่ยที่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 มันเยอะๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือการรับมือของของภาครัฐที่มันไม่ตรงไปตรงมาที่มันเกินกว่าเหตุที่มันมันไม่ตั้งอยู่บนหลักนิติธรรมแล้วมันเป็นอันนี้โบถือว่าเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่ยุคคอสช.เพราะว่าตอนตอนตอนยุคที่เราเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จ
อืม ครับ อืม
แล้วการที่เป็นมานานถึงห้าปีแบบนั้นเนี่ยมันได้สร้างวัฒนธรรมบางอย่างในใน วงการกระบวนการยุติธรรมขึ้นมา
อืม
วัฒนธรรมแบบนั้นรูปธรรมคืออะไรตัวอย่างเช่นตำรวจ
ครับ
ตำรวจจะมีวัฒนธรรมของการตั้งข้อหาหวานๆไว้เยอะๆก่อน
อืม
เพราะในยุคคอสช.เขาสั่งให้ทำแบบนั้นน่ะเพื่อสกัดกั้นการรวมตัวการส่งเสียงทุกสิ่งทุกอย่าง
ฮะ
อ่ามันมีคำสั่งคอสช.ที่ละเอียดยิบย่อยในการสกัดกั้นอ่าสิทธิเสรีภาพ และตำรวจก็เลยเกิดวัฒนธรรมการโอ้โหตั้งข้อหา มีคดีหนึ่งโบได้ข้อหาสิบสองข้อหาสิบสามข้อหา
อืม
จากการออกมาเรียกร้องการเลือกตั้งด้วยโทรโข่งตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย จากการพยายามเดินไปถึงทำเนียบรัฐบาลแต่เดินไม่ถึงไปอยู่ถูกสกัดอยู่หน้า
ฮะ
ยู เอ็น
อืม
โบไม่รู้ว่าทุกคนจำภาพตอนนั้นได้ไหมว่าไอ้การชุมนุมตอนนั้นมันแบบ มันใสขนาดไหนในแง่ว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะ
ฮะ มันคล้ายการการการเดินขบวนแบบของต่างประเทศที่เขาเดินกันริมถนนคล้ายๆอย่างนั้นอ่า
ในแง่ว่ามันแค่เรียกร้องการเลือกตั้ง เดินแบบ เดินใช่ใช่เดินเดินเท้าถือโทรโข่งโทรโข่งตัวละห้าร้อยอะไรเงี้ยเราสามารถถูกตั้งข้อหาสิบสามข้อหา
ฮะ ครับ ครับ อืม
รวมข้อหาหนักๆแบบมหนึ่งหนึ่งหก
อืม
ที่โทษจำคุกสูงสุดเจ็ดปีแล้วสิบสามข้อหารวมๆกันน่าจะจำคุกหลายสิบปีถ้าเกิดว่าเราแพ้คดีนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าแต่ตำรวจก็สามารถทำแบบนั้นได้นี่คือวัฒนธรรมที่เกิดเกิดมาในยุคคอสช.
ครับ อืม
ตำรวจส่งคดีถึงอัยการไม่ว่ามันจะดูเบาโหวงแค่ไหนอัยการก็สามารถส่งฟ้องไปแบบเต็มๆตามที่ตำรวจส่งมาเลย เหมือนเป็น messenger โอเคศาลก็ รับฟ้องพิจารณาคดีกันไปนะคะ การใช้ที่ที่มันเกิดคำว่า warfare อ่าการการใช้กฎหมายปิดปากอ่าในในในทางการจริงๆ ก็คือคำว่า SLAPP นะ
อืม
Strategic Lawsuit Against Public Participation การใช้กฎหมายเพื่อปิดกั้นการแสดงออกของประชาชน
ครับ
การกลั่นแกล้งด้วยข้อหาปิดปากต่างๆเนี่ยมันคือมรดกของยุคคสช
อืม อืม
ซึ่งมันควรจะจบไปในในยุคนั้น เพราะมันเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จเนี่ยแต่ปรากฏว่าเนื่องจากตอนนั้นมันนานไงมันห้าปีอะ
ครับ
มนุษย์เนี่ย ก็มีธรรมชาติของการความเคยชิน อืม จริง
ฮะ
อย่างโบเองเนี่ย แต่ก่อนแบบเกลียดการใส่หน้ากากมาก ทุกวันนี้happy มากซื้อหน้ากากมาสิบสี มันเคยชิน
อืม
แล้วมันก็เกิด new normal ไง
แต่ก็ปรับความเคยชินให้เป็นเป็นความสนุกสนานในการเปลี่ยนสีซะ
new normal ในวงการกฎหมายเนี่ย ใช่ คราวนี้มันก็เกิด
<laughs> ฮะ
new normal ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็น new normal ที่ทำร้ายประเทศชาติมาก
อืม อืม อืม
ตำรวจก็โหตั้งข้อหาหว่านเลย แล้วก็โหคดีก็ไปกองกันอยู่เต็มไปหมดเลย
ครับ
บางทีไม่ต้องตั้งข้อหาเขา แต่ก็ยังอุตส่าห์จะไปตั้งข้อหาพรบความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่ออะไร เพื่อให้ คุณทำงานคุณได้เงินไง
อืม
มีเงินเดือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฉันจะเอาคดีมาทับถมตัวเองเท่าไหร่ก็ได้ แต่ลืมไปว่านั่นคือทรัพยากรของประเทศของส่วนรวมทั้งนั้นน่ะ แทนที่คุณจะได้ไปทำคดีที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ย คุณกลับมาทำคดีการเมืองงี่เง่าเง่า แล้วผลก็คือว่าเออพอพอคดีมันเยอะความชอบธรรมของรัฐมันก็ไม่มี
อืม
น้ำหนักเวลาที่คุณจะไปตั้งข้อหากับคนที่มันผิดจริงๆเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าเบาลง
อืม
นี่คือความไม่ฉลาดของรัฐ ถ้าถ้าคุณฉลาดเนี่ย คุณอย่าไปเล่นประชาชนตัวเล็กตัวน้อย คุณอย่าไปเล่นกับคดีที่มันไม่ไม่เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ อันนี้เป็นเทอมทางกฎหมายเลยนะ คดีที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ย อัยการสามารถที่จะ เลือกที่จะไม่ส่งฟ้องด้วยเหตุผลนี้ได้
อืม
แต่ตำรวจทำแบบนี้โดยไม่คิดเลย ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันก็โอเค หนึ่งคดีรกโรงรกศาล สอง คนที่ทำผิดหนักจริงๆ กลายเป็นว่าน้ำหนักในสายตาสังคมก็ไม่ค่อยหนัก เพราะสังคมก็ชินเหมือนกัน อ๋อ ทุกคนถูกโดนคดีได้หมด เพราะฉะนั้นคนนี้ก็อาจจะไม่ผิดก็ได้
อืม
มันเลยทำให้ที่สุดแล้วกระบวนการยุติธรรมของของประเทศเรามันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์ลดลงลดลงลดลง อันนี้คือความเสียหายต่อสังคม ไม่ต้องดูว่าเป็นความเสียหายต่อผู้ต้องหาหรืออะไร แต่มองภาพว่าสังคมเสียอะไรจากการทำแบบนี้
อืม
นี่คือความผิดของรัฐ แล้วก็ทำโดยภาษีประชาชนด้วย
ครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ที่แย่เราต้องต้องปฏิรูปกันต่อไปเพื่อลบ new normal อันนี้
อืม
เพราะมันเคยชินจนสุดๆแล้วอ่ะ
<laughs>
อืม
ครับ